มีความตึงเครียด จิตตก อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับในที่ทำงานเนี่ย เขาก็ถามมาเราจะแก้ไขยังไงปัญหาเนี่ย แค่อาจารย์ก็บอกว่า เคยนั่งสมาธิไหม ยังไม่เคยเลยอ่ะไปลองนั่งสมาธิดูนะ วิธีก็อย่างนี้อย่างนี้ก็แนะนำไป นะครับ แล้วก็ ให้ใส่บาตร ทุกวันเกิดละกัน นะครับ แล้วก็ รับปากนะครับว่าจะ รักษาศีลห้า นะครับ ในปีนี้นะครับถ้าทำได้อย่างที่อาจารย์ว่านะครับในหนึ่งปีเนี่ย นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันจะทุเลาเบาบางลง ปรากฏว่าผ่านไปแค่ได้สามสัปดาห์เท่านั้นเองมันมาหาอีกเลยหน้าตาผ่องใสไปแล้วโอ้อาจารย์เรื่องนั้นเบาไปได้มากเลยเรื่องนั้นแก้ไขปัญหาไปได้เยอะเลยอะไรพวกนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่จะบอกว่าหน้าที่ของโหรเนี่ยก็คือ ให้กำลังใจเขา นะ ไม่ใช่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยมา เครียด นะครับเป็นโรคนู้นโรคนี้มาให้อาจารย์ช่วยดูหน่อย จะหายไหม มันเป็นยังไงมาถึงได้โอ้โหรักษาอยู่เนี่ยทรุดไปเรื่อยเลยอย่างเงี้ย พอผูกดวงเสร็จไปทายครับโอ้ เชื่ออาจารย์เถอะเก็บเงินค่าหมอเนี่ยไปให้ลูกหลานไม่ดีกว่าไปเสียตังค์ให้หมอทำไมเพราะดวงคุณเนี่ยมันไปไม่รอดหรอกครับ ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ควรนะ จะต้องบอกดูแลรักษาสุขภาพนะครับทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายบ้าง นะครับแล้วสุขภาพของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน พูดอะไรก็ได้ให้เกิดกำลังใจ นะครับอย่าไปพูดทำให้จิตใจเขาทรุดลง คนเราเนี่ยมันจะเดินต่อไปได้ด้วยกำลังใจ เป็นส่วนสำคัญที่สุดของชีวิตเลยนะเรื่องกำลังใจ อันนี้ฝากไว้เลยนะครับ ถ้าเขาตกทุกข์ได้ยากมาต้องให้กำลังใจนั่นคือหน้าที่ของโหร นะครับฝากไว้ โอเค นักศึกษา ลองดูสิครับว่า นอกเหนือจากที่อาจารย์ บรรยายไปเนี่ยมีเรื่องอื่นๆอีกไหมครับที่นักศึกษาเห็นว่า ควรจะมีเรื่องนี้เพิ่มเข้าไปด้วยว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมีไหมครับ พูดคุยกันได้นะครับ
นักโหราศาสตร์ควรจะดู
โอเค
ดวงให้กับครอบครัวคนสนิทชิดใกล้ไหมครับอาจารย์
ดูได้ทั้งหมดแล้วครับ ตัวเองก็ดูได้ บางคนบอกโอ้ยอย่าไปดูให้ดูตัวเองอะไรต่ออะไร <laughs> ได้หมดแล้วดวงตัวเรารู้ชีวิตเราเราเอาตัวเราเองแหละ นะครับ เป็นที่ฝึกซ้อมในการดูดวง และที่ท่านถามมาเนี่ย ท่านมีความเห็นหรือมีประเด็นว่ายังไงครับหรือเกรงว่าจะไม่ควรจะดูให้กับญาติใช่ไหมครับ
ครับสมมุติดูให้กับญาติหรือคนในครอบครัวอย่างเงี้ยครับสมมุติเรา ดูแล้วเนี่ยแล้วเราเกิดไป ทายทักอะไรที่มัน อาจเขาอาจจะไม่ชอบหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับเขาอาจจะไม่
เขาอาจจะไม่ชอบ แล้วก็เลี่ยงดีกว่าถ้าเขาไม่ชอบ
แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะแปลว่าเราอาจจะพูดกับเขาในลักษณะที่จริงขนาดนั้นไม่ได้อะครับอาจารย์
ถ้าเขาพูดอ้อมๆสิ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยสมมุติว่าผู้หญิงผูกดวงไว้ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยโอ้ดวงคนนี้เจ้าชู้น่าดูเลย
เรา
ถ้าเป็นผู้ชายคุณมีเมียแล้วกี่คนเนี่ยมีผู้หญิงมาแล้วกี่คนเนี่ยเป็นผู้ชายไม่เป็นไรแต่เป็นผู้หญิงเนี่ย ถ้าไปพูดนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แต่เราควรจะพูดว่าไงโอ้คุณเนี่ยเป็นคนที่ผูกดวงมาแล้วคุณเนี่ยดูแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเนี่ยมีผู้ชายมาชอบคุณไม่น้อยเลยนะเนี่ย เป็นไงไหมครับนะเขาจะยิ้มถูกไหม ทั้งที่ถ้าแปลความก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ คล้ายๆอย่างนี้ละกันนะครับ คือไม่ใช่ว่า เลี่ยงซะแบบชนิดที่ว่าโอ้ ดำเป็นขาวขาวเป็นดำในทำนองเดียวกันแต่พูดมันน่าฟังกว่า อะไรอย่างเงี้ย พอเข้าใจนะครับ
ครับ
แต่ไอ้เรื่องสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยไม่พูดก็ไม่ได้ แต่วิธีการพูดฉะนั้นเนี่ย ก็จะฝากไว้เป็นคำถามที่ดีนะ เรื่องการเรียนโหราศาสตร์หรือเป็นนักพยากรณ์เนี่ยนะครับเราจะเรียนเรื่องหลัก พื้นฐานความรู้ นะครับ ส่วนเรื่องการพยากรณ์เนี่ยก็คือการนำมาเอาตัวเลขที่เราบอกว่าเป็นดาวเนี่ยแหละ นะครับเอาไปแทนค่า ด้วยคำบรรยาย ฉะนั้นเนี่ยเราต้องฝึกออกคำพยากรณ์ ฉะนั้นเนี่ย ในห้องเรียนเนี่ย อาจารย์จะฝึกให้นักศึกษาเนี่ยเป็นนักพยากรณ์ด้วยการออกคำพยากรณ์ ว่า ผูกดวงมาแล้วเป็นเงี้ยนักศึกษาลองพยากรณ์ดูสิจะบอกว่ายังไงอย่างนี้ไง นะครับ โอเค ในระหว่างเรียนนักศึกษาก็พูดคุยสอบถามได้ต่อเวลานะครับเปิดไมค์ถามได้เลยแล้วก็ปิดไมค์ไว้แล้วก็รอฟังอาจารย์ โอเค ก็จะพูดถึงเรื่อง
อาจารย์ครับขอถามครับพ่อแม่ลูกนี่ดวงเชื่อมกันหรือเปล่าครับมันเป็นความเชื่อหรือเป็นความจริงอะครับ
พ่อแม่ลูก
ที่ ดวงในจักรราศีอะครับอย่างลูกถ้า เป็นคนเกเรเราก็จะดูในดวงเราก็รู้ดูดวงลูกก็รู้อย่างเงี้ยมันเชื่อมกันหรือเปล่าครับ
ดวงใคร ดวงใครดวงมันไง ดวงแม่ก็ดวงหนึ่งใช่ไหมดวงลูกก็ดวงหนึ่ง ดวงพ่อก็ดวงหนึ่ง อย่างเงี้ย แต่ว่านะครับถ้าดวงสมพงษ์เนี่ยเขาก็จะดูกันอีกแบบหนึ่ง สมพงษ์หญิงชาย นะว่าจะไปกันรอดไหมจะอยู่กันยืดไหม จะรักกันดีไหม ดวงลูกจะเกื้อกูลกับดวงพ่อดวงแม่ไหมหรือว่าจะเป็นลูกที่โตขึ้นมาเนรคุณพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย นะครับนักศึกษาจะต้องศึกษาไปนะครับแล้วก็จะตอบได้ นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเรียนนะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ขออีกหนึ่งคำถามครับอาจารย์
เชิญนะเชิญครับ
สมมุติอย่างเราในอนาคตที่เราจะเป็นหมอโหรหรือว่านักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับอาจารย์
ครับ
แล้วคนในครอบครัวเราเองเนี่ยถามว่าอ้าวสมมุติเป็นภรรยาผมแล้วกันถามว่าเออลูกเราเนี่ยสองสามคนเนี่ยใครดี ดีกว่ากันใครน่าจะสนับสนุนมากกว่ากันอะไรเงี้ย เราในฐานะที่เราตอบลูกค้าเนี่ยเราก็ควรที่จะ
เขาคงไม่ถามอย่างนั้นละมั้ง
เลี่ยง อะไรนะฮะ
สมมติ เมียเราเนี่ยเขาก็ต้องรักลูกเหมือนเหมือนกันน่ะเว้ยคนนี้
ครับ
ไม่ช่วยเหลือเราไม่เกื้อกูลเราในยามเราแก่เฒ่าไม่ต้องไปดูแลมันหรอกอะไรเงี้ยมันก็ไม่เข้าท่าถูกไหม พ่อแม่ก็ต้องรักลูกอ่ะ
อืมครับ
ลองลอง ลองเซตตัวอย่างคำถามอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเอาที่ว่า
สมมุติว่าจะส่งลูกคนหนึ่งไปเรียนต่างประเทศได้แต่ที่เหลือส่งไม่ได้อย่างเงี้ยครับ คืออะสมมุติว่ามีตั๋วใบเดียวอย่างเงี้ยครับอาจารย์แล้วก็เขาจะให้พูดมาว่าโอเค
อืม
เราเนี่ยควรจะเหมาะสมที่จะส่งใครไปมากกว่ากันในลักษณะอย่างนี้
เพราะก็เป็นเรื่องข้อตกลงระหว่างเราใช่ไหมกับภรรยาเรา
อืม ครับ
ส่วนกับลูกสองคนสามคนก็แล้วแต่แล้วก็หาเหตุผลไปคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมาก็ได้ ว่าความพร้อมของพ่อแม่มีเท่านี้นะ ฉะนั้นเนี่ยให้โอกาสพี่เข้าไปนะส่วนลูกเนี่ย เพราะพ่อแม่ก็อยู่ในฐานะระดับอย่างนี้นะครับ ลูกก็อย่าไปคิดเป็นอย่างอื่นนะพ่อแม่ก็พยายามอะไรเงี้ยคือ เราก็ต้องรู้จักลูกเราด้วยว่าจะพูดกับลูกเรายังไง
ครับ
เพราะเราก็คงจะส่งลูกไปได้ไม่ครบทุกคนหรอก มันอยู่ที่ฐานะเราด้วยอะไรเงี้ยตัวบทอย่างเงี้ย มันก็เริ่มตัดพูดคุยระหว่างสามีภรรยาก่อนแหละแล้วก็ต้องปรึกษาแล้วจะคุยกับลูกกันยังไงอย่างเงี้ย เนาะ <laughs> ไอ้อย่างเงี้ยเรื่องก็ต้องแยกจากเรื่องการดูดวงออกไปอย่างหนึ่งนะครับ จักรราศี วิภาค หรือจะวิภาค จักรราศี ก็แล้วแต่ วิภาคแปลว่าการแบ่งแล้วกัน การแบ่งส่วนของท้องฟ้าจักรราศีจักรคือวงกลม นะครับราศีคือส่วนนั่นแหละการแบ่งส่วนของวงกลมท้องฟ้า นะครับ สำหรับพื้นฐานต้องให้เห็นภาพนิดหนึ่งโลกเรา โลก นะครับ รอบๆโลกก็คือท้องฟ้า อย่างนี้ละกันนะ พอเห็นภาพโลกอยู่ตรงกลางเราจะเห็นดาว นะครับ กลางคืนนี่กลางคืนน่ะเห็นดาวขึ้นดาวตก กลางวันก็เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตก รอบท้องฟ้าเราเนี่ยเราก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ทางโหราศาสตร์ นะครับท่านก็แบ่งท้องฟ้า หรือจะใช้คำว่าจักรวาลก็ได้ ออกเป็น12ส่วน นะครับ ออกเป็น12ส่วน ในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะ ก็เขาจะแบ่งออกเป็น12ส่วนเท่าๆกัน ก็จะหมายความว่าวงกลมท้องฟ้า นะครับแบ่งออกเป็น12ส่วน นะครับวงกลมท้องฟ้ามีค่าเท่ากับ360องศา ในเชิงมุมวงกลมนะครับ หาร12ส่วน ส่วนละ30องศา ดังนั้นเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยมีชื่อเรียกว่าชื่อราศี นะครับแบ่งออกเป็น12ส่วน นะครับ หวังว่านักศึกษาจะเข้าใจนะครับถ้านักศึกษายังงงตรงไหนก็ถามในระหว่างอาจารย์บรรยายได้เลย นะครับ โอเคและมีชื่อเรียก นะครับดังนี้นะครับ เมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พิจิก ธนู มกระหรือมังกร นะครับจริงๆเขาเรียกว่ามกระ
ขยาย ไวท์บอร์ดอีกได้ไหมครับ
โอ้นี่เต็มจอแล้วนะ แล้วท่านดูจากเครื่องอะไรครับ
PC
PC น่าจะเห็นนะ มันเล็กไปเหรอครับ
เล็กไปจาง
โอ้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าจะทำไงได้บ้าง ไอ้อย่างนี้มันใหญ่ขึ้นไหม หรือไม่
เท่าเดิมแล้วในตำรามีไหมโยม
ไอ้อย่างนี้น่าจะมีปัญหาแล้ว ถ้าซูม โอ้มันจะไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวดูก่อน
ได้ครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เออ
มีในหนังสือค่ะ
โอเคต่อเลยครับโยม
ดูที่ว่าปรับได้ไหม
น่าปรับได้ครับอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นต้องคงจะต้องเป็นภาพสไลด์อะครับถึงจะปรับขยายได้
เพราะว่าที่นักศึกษาเห็นเนี่ยคือมันเต็มกระดานแล้วนะ จะลองดูสิ เอาเท่าที่ทำได้นะ <laughs> เดี๋ยวขออัปเดตโปรแกรมนิดนึงก่อน เพราะว่ากล้องมันเป็นของ Logic เดี๋ยวรอนิด <coughs> เดี๋ยวรอเครื่องอัปเดตนิดนึง
อาจารย์คะอาจจะเป็นเพราะอาจารย์เขียนตัวหนังสือเล็กหรือเปล่า แล้วก็ผู้เรียนอาจจะเป็นสายตายาว เพราะอย่างนี้ชัดแล้วค่ะอาจารย์
อันนี้ซูมแล้วนะ
นี่ชัดมากเลย
พอไหมครับตอนนี้
พอได้ครับพอได้ครับ
บริเวณที่จะอาจารย์จะเขียนได้จะเหลืออยู่แค่ตรงนี้นะอาจารย์ก็ดูไปด้วยเหลือแค่ตรงนี้นะส่วนที่เลยไปจะไม่เห็นแล้วนะมันก็จะเล็กลง เท่าที่ทำได้แล้วกัน แต่นี่พื้นที่การเขียนมัน <laughs> จะน้อยลง อ่ะนี่ได้เต็มที่น่าจะแค่นี้แล้วแหละ นี่ประมาณแค่ อันเนี้ยคือ น่าจะขยายมาหลายเท่าแล้ว นะครับ อันนี้ นี่เล็กสุด เนี่ยแล้วก็จะขยายมา เนี่ย ได้เท่านี้เต็มที่ นะ
ถอยไปอีกก็ได้ค่ะอาจารย์ ถ้าจะเหลือเนื้อที่เขียนน้อย
ได้แค่นี้แหละครับ <laughs> มุม มีน นักศึกษาจะคุ้นชินชื่อเดือน เห็นไหมครับมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา